สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะคะ ก็ยินดีต้อนรับเช่นเคยนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจดีๆให้กันด้วยนะคะ ก็ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ชื่นชอบค่อยนำไปเป็นแนวทางไม่ชอบปล่อยผ่านนะคะ อันนี้เข้า59โอ้เมื่อวานนี้เข้าเน้นๆเลยนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ตามเนาะนะคะแอดเห็น ยอดวิวก็ยินดีนะคะ ก็ดีใจด้วยนะคะสำหรับพี่ๆนะคะเพื่อนที่เข้าไปรับชมนะคะ เมื่อวานนี้แอดเห็นยอดวิวดีใจมากนะคะ ก็หวังว่าพี่ๆเพื่อนทุกท่านจะได้รางวัลกันอยู่นะคะ ก็ตัวเน้นๆด้วยหวังว่าจะชอบนะ แต่แอดให้ไปเลขในตารางด้วยนะคะ ถ้าใคร จับในตารางก็ขออภัยนะคะ ในตารางจะเข้าเฉพาะตัวเด่นเนาะทุกคนก็เสียดายนะคะอ่ะไม่เอาและตารางนะคะ คือวัดใจกันไปเลยเนาะอันนี้ก็คือเอาที่แอดจับให้แล้วกันว่าจะเข้าไม่เข้าเอาตามสูตรนะคะ สูตรนี้เนาะนะคะ ก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ชื่นชอบตามเนาะทุกคนนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะคะ ว่าเราจะชื่นชอบในตัวที่แอดให้ไปกันหรือเปล่านะคะ ตัวเด่นก็จะเป็นที่เด่น 8 และเด่นที่ 6 นะคะ ในลาว VIP เนาะวิ่งรูด 8 และ 6 นะคะ 6 กับ 9 ก็ระวังกันด้วยแล้วกันนะคะ คู่แรกก็จะเป็นที่ 89 89 86 นะคะทุกคน แล้วก็ 8 7 8 1 นะคะ เอาอย่างนี้นะ เขียนยาวอย่างนี้นะคะ 6996 นะคะ 6776 แล้วก็ 61 นะคะ ส่วนตัวเน้นนะคะ ตัวเน้นก็จะเป็นที่ 89 86 87 นะคะ 69 96 แล้วก็ 67 นะคะ ส่วนสำหรับ 81 และ 61 ก็ติดไว้ด้วยก็ได้นะคะ ถ้าใครชื่นชอบเนาะ ไม่แน่นะคะ อาจจะออกตัวที่เราไม่ได้เน้นก็ได้นะคะ ก็ลองพิจารณากันดูเนาะ ส่วนลาวสตาร์วีนะคะ ก็จะเป็นที่เด่น 7 และเด่นที่ 0 นะคะ ชอบ 7 รูด 7 ชอบ 0 รูดที่ 0 นะคะ แต่แอดก็ไม่รู้มันจะมาที่ตัวไหนเนาะทุกคน บางครั้งให้ 2 ตัวมันยังไม่มานะ ก็แล้วแต่พี่ๆเพื่อนพิจารณากันดูนะคะ ตัวเจาะก็จะเป็นที่ 3 7 7 3 นะคะ 7447 นะคะ แล้วก็ 7557 เนาะ 03 นะคะ 04 05 นะคะ ก็คลิปนี้นะคะแอดก็ จะลงหลังจากที่ลงลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายนะคะ ใครที่คลิปลาวพัฒนาไม่เด้งนะคะ ก็ไปเป็นกำลังใจกันได้เลยนะคะ ก็รูด มองดูกันดูนะคะ ไปดูที่คลิปวิดีโอนะคะ ว่าวิดีโอมีวิดีโอไหนบ้างนะคะ ที่แอดลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ลองไปหยิบยกพิจารณากันดูนะคะ ก็ลาวพัฒนานะคะแอดลงให้เลขในตารางด้วยนะคะเผื่อใครชอบเลขในตารางเนาะเพราะว่ามันเข้าทุกงวดนะคะแอดก็อยากจะแบ่งปันเนาะส่วนสูตรของเรานะคะแอดก็กลัวมันหลุดนะคะ แต่แอดชอบที่ตัวเดียวที่แอดลงไปแล้วแหละนะคะ ก็ฟันไปที่ตัวเดียววิ่งรูดนะคะ ก็ไม่รู้มันจะเข้าหรือจะหลุดนะคะ ทุกคนนะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ทุกท่านนะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันดูนะคะ ชื่นชอบตามนะคะ ไม่ชอบก็ปล่อยผ่านกันได้เลยนะคะ ระวัง 6 และ 9 กันด้วยเด้อนะคะ2 3 3 2 30 นะคะ 20 และ 31 นะคะ ก็ขอให้เข้าขอให้โดนนะคะ เมื่อวานนี้มาที่ 12 และ 95 นะคะ ไม่แน่วันนี้ 3 อาจจะโผล่นะคะ 3 และ 2 ยังคงเหลือนะ ตามสูตรนะคะทุกท่านนะ ใครชอบก็ลองหยิบยกกันไปนะคะ ระวังด้วยนะคะ ระวัง 6 และ 9 นะคะ 6 และ 9 สำคัญยิ่งกว่าสิ่งใดนะคะ ทุกคนนะ ระวังกันด้วยนะคะชื่นชอบแคปหน้าจอนะคะ ไม่ชอบปล่อยผ่านนะคะ ยังไงก็ขอให้แนวทางที่แอดให้ไปในวันนี้เฮงๆปังๆในทุกๆแนวทางแล้วกันนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ฝากถึงสมาชิกใหม่ด้วยเข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วกลับมาดูช่องของแอดสาวตุ๋ยพารวยเหมือนเดิมนะทุกคนนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ทุกท่านจะก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันและกันดีๆด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้โชคดีทุกท่าน สวัสดีค่ะ